โอเค อ่าโอเค ครับต่อจาก คลิปที่แล้วนะ นี่นะครับผมกอจะเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวผมกอเข้ารูปนะมันก็จะประมาณนี้ ดูนะครับ ถ้ามีความรู้นะถ้า ดูผมแล้วแล้วอยากไปต่อยอดนะครับดูนะครับ สูตรไม้ตายผมเลยนะ การเข้ากรอบนะครับ จริงๆผมต้องสอนคนที่เขามาเรียนนะครับแต่ทีนี้เรา บางคน ไม่มีเวลาจะมาเรียนนะแต่อยากรู้นะ ผมไม่งกนะวิชาเพราะผมหากินได้ทุก ทุกตำแหน่งงานนะ ช่างแต่งก็เป็นช่างขัดก็เป็นช่างแม่พิมพ์ก็เป็น นะครับ ช่างกรอบพระช่างแว็กนะผมเป็นหมดนะช่างเจียหิน ครับ ไอ้ที่ยังไม่เคยคือทดลองทำอยู่คือช่างฝังแต่ก็ฝังได้นะถ้าฝังหินฝังทั่วไปฝังได้ นะแต่ไม่ยากสำหรับผมนะครับแต่เวลามันไม่มี นี่นะเราเจียเสร็จแล้วเราก็วัด ปึ๊บข้างหน้าก็จะสวยพอดีเห็นไหม นี่นะครับดูนะเดี๋ยวผมจะซูม ซูม ซูมให้ดูนะครับเผื่อมีประโยชน์นะ นะ เผื่อมีประโยชน์นะครับนี่อ่า ก็จะเข้าพอดีนะ เดี๋ยวผมจะซูมตรงนี้ไว้เลย เพราะเดี๋ยวจะเข้า เป็นช่วงสำคัญแล้วคือ ตีพับ ทำไมช่างอู่ตีพับสวยนะ มันมีสูตรนะครับติดตามให้ดีนะนี่สององค์นี้สวยกิ๊บเลย นะ ดู คือถ้าช่างแม่พิมพ์ช่างแว็กช่างดีไซน์เนี่ยเขาดูงานเขาบอกสวยก็คือสวยนะ เพราะว่า ระดับ พวกงาน center เขานี่เปี้ย ผมบอกได้อย่างผมนี่ซ้ายขวาคือเปี้ย จอเพชรเปี้ย คำว่าเปี้ยคือต้องร้อยเปอร์เซ็นต์นะไม่ใช่ห้าสิบห้าสิบ ห้าสิบห้าสิบนั่นเป็นเด็กฝึกนะครับ เพราะว่าคุณทำงานแลกเงินเดือนน่ะสองสามหมื่นเนี่ย คุณจะพลาด งานเขาไม่ได้เลยเพราะงานเขาราคาหลักล้านหรือ หลักล้านหลักแสนถึง หลักสิบล้านนะผมบอกให้ คุณทำงานเขาเสียเขาก็เสียเครดิตแค่นั้นเอง นะครับ เอาละเป็นขั้นตอน สำคัญแล้ว บางคนตีทำไมลื่น ตีพับทำไมปิ้นทำไมลื่นทำไมไม่สวย นะจริงๆผมจะไม่บอกนะแต่พอดี ก็อยาก เขาเรียกอะไรแบ่งปันความรู้ที่สำคัญมากสำหรับการเข้ากรอบ ส่วนเข้ากรอบทองอ่ะ มันก็ไม่มีอะไรยากนะ ผมไม่ต้องซื้อเครื่องมือก็ได้เนี่ยเอาแผ่นอะคริลิกสี่มิลสามมิลมาทำเป็นหัวลูกศรก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องซื้อก็ได้ เครื่องมือผม ทำขึ้นเองเกือบทั้งหมดนะ สูตรสำคัญคือ เรา คือเทียนนะครับเทียนเนี่ยดูผมทำนะ เทียน จุดไคลแม็กซ์ ดูดู กระจกเห็นไหม เสร็จแล้ว อ่ะเอา กาว ต่อเลยนะนี่นะดูผมเดินเทียนนะ การเดินเทียนเนี่ย ทำไมทำไมช่างอื่นไม่เดินทำไมช่างอู่เดิน ผมชอบทำงานง่ายและกินงานหมู่ที่หลังนะ คือมันอาจจะเสียเวลานะ แต่ผมบอกได้เลยว่างานลูกค้า คือใช้ได้นานและไม่มีคำว่าเสีย นะครับ จุดสำคัญ ดูนะ บี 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 เสร็จหนึ่งอันเดี๋ยวผมจะตีพร้อมกันทีเดียวนะ ค่าแรงตรงนี้ก็อยู่ที่ ถ้าเปิดหน้าร้านทั่วไป ก็อยู่ที่สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบนะการเข้ากรอบเลี่ยมเข้ากรอบนะการเข้ากรอบต้องเลี่ยมแบบ เป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกอย่างมีสูตรสำเร็จรูปหมดจะมั่วไม่ได้ นะครับ คนมั่วก็ต้องไปดูงานที่มันไม่สวยนั่นแหละคือมั่ว เพราะไม่มีหลักการพื้นฐานนะ ของผมหลักการพื้นฐานเนี่ยผมทำมาตั้งแต่ อายุสิบหกตอนนี้ก็สามสิบเจ็ดแล้วอ่ะ บอกทำงานมายี่สิบปีเขาหาว่าเราแก่ ผมแก่ประสบการณ์นะว่าเก่าๆงานเก่าๆแก่สวยๆลองมา ได้นะครับงานมัดทรงมัดสร้อย สังวานทีละข้ออย่างเงี้ยงานเรียงดินน้ำมัน ผมได้หมดนะสูตรผมมีหมดเพราะผมเรียนคือเรียนรู้จากบริษัทมา ไม่ต่ำกว่าสิบหรือสิบห้าบริษัทนะ รู้หน้างานทั้งหมดบอกชื่อมาก็รู้หน้างานหมดแล้ว การเจาะเพชรสลับ ฝังไข่ปลาคู่ไข่ปลาห้า อะไรเงี้ยไมโคร นะเราใส่ให้มันพอดี ใส่เทียนเนี่ยมันจะถนอมพวก หนึ่งเลย ไม่ให้พระเคลื่อนตำแหน่ง center มันได้เนี่ยหน้า center ได้หมด นะ เดี๋ยวจะมีอีกวิธีหนึ่งไม่ใช่ว่ากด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 อย่างเดียว นะดูนะ เสร็จปุ๊บใช่ไหมแล้วเราก็ ใช้ไฟแช็กลน การลนเทียนเนี่ย ให้เทียนมันซึมเข้าไปใน ข้างกรอบที่มันเป็นช่องว่างนะครับหรือช่องไฟนะที่เรากดไม่ลง นะครับลนพอดีนะอย่าลนให้กรอบข้างในละลายนะ ลนให้มันซึมเข้าไป เขาเรียก พลาสติกจะมายึดกับกรอบช่วยแล้วทีเนี้ยแผ่นแผ่นหลังคุณจะไม่เด้ง ไม่มีนะวิธีนี้ผมคิดค้นมาด้วยตัวเองนะไม่มีใครมาสอนผม กล้าชี้ได้เลยใครมาสอนผมไม่มีนะผมเรียนรู้ด้วยตัวเอง เสร็จเราก็วางไว้เพื่อให้ เทียนมันเซตตัว หรือเย็น นะเนี่ย เราลนไปปุ๊บขอบข้างเนี่ยจะยุบลงไป ประมาณ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดหนึ่ง หลักการไม่ยากแต่อยู่ที่ว่า สูตรใครสูตรมันนะ เสร็จเนี่ยพักหนึ่งปล่อยเลยปล่อยเย็นปุ๊บแล้วเรามากดตัวอันแรก เขาเรียกเดิน <coughs> เดินพื้นให้เรียบเนี่ยเรากดลงไป เนี่ยเดินพื้นให้เรียบ ปึ๊บ เสร็จแล้ว เห็นไหมพื้นจะเรียบ นะครับ ดูนะนี่พื้นเรียบพื้นเรียบอย่างนี้ก็ยังไม่ใช้ไม่ได้นะตีไปก็เละนะ อุปกรณ์ที่สำคัญคือ หัวตะปู ค้อน นะผมจะไม่บอกสูตรแค่ค้อนอย่างเดียวพอ ค้อนนะแล้วก็ เหล็กตัด นะเหล็กตัดลายทั่วไป ใช้ใบเลื่อยก็ได้นะอันนี้มันเหล็กตัด แกะไข่แกะแกะ ฝั่งเพชร แกะไข่ปลาเนี่ยดู จะเดิน เดินทั้งเวลาเราเดินเนี่ย เวลาเราเดิน แต่งเทียนเนี่ยเราเดินซ้อขอบไปก่อน ค่อยๆซ้อขอบ ไม่เยอะนะ ซ้อขอบไปก่อน แผ่น ถ้าแผ่นไม่หนาเราก็เซาะตาม หน้าหน้าแผ่นนะแผ่นไม่หนาเราก็เซาะนิดเดียวพอ นะครับ เพราะว่าอะไรที่เราเซาะเดินเนี่ยเดินเก็บให้มันเนียนเพราะว่า เวลาเราเราตีตีกรอบแล้วอะ แผ่นคุณอะจะไม่ยึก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 เหมือนกับ ที่อื่นเขาทำอะอย่างเงี้ย นะ สูตรแต่ละสูตรไม่ตายตัวนะอยู่ที่ช่างนะ เขาสอนแบบไหนก็ ทำแบบนั้นแต่ผมทำแบบนี้มานานแล้วผมผมแกะ เขาเรียกอะไรอ่ะ เก่งตรงนี้มาแล้วไง เนี่ย เพราะเรารู้แล้วถ้าแบบนั้นแต่ที่เขาทำทั่วไปอ่ะไม่ใส่เทียนอ่ะ แผ่นหลังคุณเด้งยิ่งทำบางยิ่งเด้งนะมันจะไม่ดูด ดูปึ๊บเห็นไหม เราต้องเดินให้มันเสมอ มีแค่สามชิ้นนี้คุณก็หากินได้แล้วเครื่องมือตีพับ ใบละสองร้อย ตรงนะ จุดเสียคือมุมนี้ผมแทงลึกไปหน่อยนึงเนี่ยมันจะมีมุมนี้คือลงลึก ไม่เป็นไรนี่ลงลึกเราก็ซ่อมเอานี่เราเก็บ เก็บลงไปนิดนึงเห็นไหม เพิ่มเทียนเสร็จ ใส่แผ่นหลังครับนี่นะใส่แผ่นหลัง ใส่แผ่นหลังไปเลยอ่า แล้วก็ลนไฟอีกรอบนึง เพื่อให้แผ่นหลังมันร้อน ร้อนเสร็จเราก็ได้ได้อ่า จะได้ไปโดนเทียนแผ่นหลังจะได้โดนเทียนแล้วเราจะได้กดลงไปได้ประมาณสัก จุดหนึ่งจุดสองนะ ให้เห็นแค่ขอบ คุณอยากจะให้มันเกาะนิดเดียวคุณก็กดลงไปนิดเดียวพอแล้ว นะ เล็บเอาไว้หากินนะนิ้วโป้งนะยาวไว้หน่อย นะไว้หากินหน่อยนะไว้กด เออเห็นไหมเราไล่ จะสวย นะ ตีเข้ากรอบไม่เกินห้านาทีก็เสร็จ นะถ้าตอนตีนะเนี่ย เสร็จแล้วเนี่ยเสมอกัน แผ่นจะต่ำลงไปนิดนึง ต่อเลยแล้วก็ต่อนี่เนื้อเงิน เนื้อเงินพระหล่อข้างในก็เป็นสีเงินนะ งานลูกค้าเนี่ย เราก็เดินเหมือนเดิม เดินเหมือนเดิมเลยเดินงี้แทงเข้าไป นิดเดียว แผ่นบางแค่ไหนคุณก็กะระยะเองนะ นิดเดียว นิดเดียว เดียวเราก็แทงเข้าไป เวลาถ้ามันเย็นอะเทียนเย็นแล้วมันจะแข็ง เทียนพวกนี้มันมีอายุของเขานะครับใช้ไป สี่ห้าปีฝ่ามันจะตายอ่ะ เขาเรียกเทียนตาย เทียนมันจะอมเหลืองแล้วทีเนี้ยมันก็จะไม่ค่อยดูด แผ่นมันก็จะมีอายุของเขานะ สี่ห้าปีหกปีแล้วแต่การใช้งาน เนี่ย แซะเลยแซะพื้นผิวให้มันเรียบ โอเคเนี่ย แซะพื้นผิวให้มันเรียบ เพื่อเวลาเราตีแล้วเนี่ยมันจะสวย ปกติผมจะไม่ไม่ไม่ได้บอกขั้นตอนนี้นะขั้นตอนเพราะมันขั้นตอนทำมาหากินนะ อันนี้ผมมามาเปิดวิชาให้ สำหรับคนที่ติดตามมานะหรืออยาก ฝากติดตามด้วยนะครับ YouTube นะ ไม่ต้องมาซื้อหรอกติดตามก็ได้ อยาก มีอาชีพอ่ะ เดี๋ยวจะทำแหวนเป็นสอนเป็น แหวนหัวพระให้บางคลิป เนี่ยพอดีเลยสวย เสร็จเราก็ใช้แผ่นเหมือนเดิม วางลงไป พอดีเราก็ลนไฟเพื่อให้เทียนมันนิ่ม